อันนี้ก็บ่ต้องโหลดนะเป็นสเต็ปใหม่
เออ
มาก็ให้ลูก ปั๊บลูกปั๊บปั๊บลูกลูกลูกเอ้ยอ๋อลูกลูก
เดี๋ยวลองอีกมันมีหลายอยู่นั่นน่ะ49และ59ว่ะ
โมอะไรลูก
99
โอ้ยเอ้ยวัวเลยเลยสัตว์ เฮ้ย
ซุมดีอยู่นะ
สกินวะนี่
เออ
เก่าๆเอ้ยมาเอ้ย
แล้ว99ได้อีกหลายเฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้อยู่เอาไปเลยเลย แล้วก็299 3 349
โอ้โหเลยหัวหมดตู้
กูบอกมาประตูเลย
เบิดเลย
เอ้ยมันก็เหลืออีกบ่หลายเลยน่ะ อะไรเลยสเปซระยะ เหลืออีก 3แล้วนะ
3 9
โอ้ชิวแล้วเติมมาเติม
ไม่ออก มา ไหนๆก็มาแล้ว ไหนดิ จัดท่าหน่อยดิ เป็นสเต็ป ยังไงก็ต้องมาว่ะ เอาหน่อยน้องเอาหน่อย มา เอา โอ้โหต้องได้เหมาหมดตู้อยู่โอ้ตายอย่างนี้ตาย สุดท้ายแล้วนะครับ คือยังไงนะฮะ มา ถ้าคือออกอันนี้คือจบเลยนะ ถ้าออก อันนี้คือจบเลยนะ มา ถ้าจะเป็นของเจ้าพ่อก็ให้เห็นกันมาเลย อะไรครับเนี่ย มา อ่ะ เอา จบเลยครับบอกเลยดวง ดวงดีเกิน โอ้อันนี้ก็ส่งรัวๆเกิน ดวง นี้นะครับ มา